อัปเดตข่าวของลิซ่าช่วงเย็นกันค่ะ สถิติล่าสุดนะคะ ลิลลี่ไทยสู้ไม่ถอยจริงๆค่ะ สามารถพาอัลบั้ม Alter Ego ของลิซ่ากลับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ของไทยแลนด์ได้แล้วนะคะ ลิลลี่คนไหนที่ยังไม่เคยซื้อนะคะ พุ่งตัวไปซื้ออัลบั้มของลิซ่าบนชาร์ต iTunes ด่วนเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ สลับกันอันดับ 3 นะคะ แล้วก็เขาก็อยู่นานพอสมควรนะคะ ตอนนี้ลิซ่าเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วอยากให้ลิซ่าเนี่ยอยู่ยาวๆเลยนะ ทุกคนได้โปรดไปซื้อเลยนะคะ ต่อมานะคะ วาระของชาติสำหรับคอซีรีส์ดังอย่างซีรีส์ The White Lotus ที่กำลังจะจบนะคะ มันได้เกิดขึ้นแล้วค่ะวาระนี้ที่หลายคนเนี่ยออกมาคาดเดากันต่างๆ นานานะคะ ว่าจะเป็นยังไง ใครตายใครร้ายและล่าสุดนะคะสำนักข่าว Collider นะคะ ได้วิเคราะห์ออกมาดังนี้นะคะ10ทฤษฎีสุดบ้าสำหรับ The White Lotus ซีซั่น3ตอนจบ ซึ่งในบทความนะคะ เขาจะจัดอันดับนักแสดงแต่ละคนว่าตัวละครไหนเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะตายหรือว่าจะ kill ใครในเรื่องนะคะ ซึ่งมีรายชื่อของลิซ่าถูกจัดอันดับอยู่อันดับที่ 7 ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งรวมกับนักแสดงหลักของเรื่องนะคะ ซึ่งรวมกับนักแสดงหลักของเรื่องนะคะ เขาบอกว่าการคัดเลือกนักแสดงของดาราดังอย่าง lalisa มโนบาล ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสมาชิกวง blackpink ของเกาหลีใต้ ได้สร้างกระแสไปทั่วอินเทอร์เน็ตตลอดซีซั่นบทบาทของเธอในฐานะมุก พนักงานที่ดูเหมือนจะเจียมเนื้อเจียมตัวในโรงแรม และเป็นคนรักของไก่ต๊อกทำให้หลายคนสงสัยว่ามุกจะมีอะไรมากกว่าที่พวกเราเห็นหรือไม่ หลายคนกำลังเดิมพันว่ามุกจะมีส่วนรู้เห็นกับวาเลนตินและเพื่อนๆของเขาเพื่อปล้นร้านหรือไม่ นั่นสมเหตุสมผลโดยสิ้นเชิง และไม่ไว้มักจะหลีกเลี่ยงการ spoil อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังสมเหตุสมผลว่ามุกมีบทบาทที่น้อยเพราะลิซ่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ แท้จริงแล้ว The White Lotus ถือเป็นการเปิดตัวการแสดงเรื่องแรกของเธอ ดังนั้นบทบาทสนับสนุนที่ท้าทายน้อยกว่า จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเธอในการแสดงที่แข็งแกร่งนี้ และถือเป็นการเริ่มต้นอาชีพการแสดงของเธอไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ลิซ่าค่อนข้างดึงดูดได้ดีตลอดซีซั่นนี้ ซึ่งหมายความว่าการเดิมพันได้ผลตอบแทนสูงมากๆจริง ๆ เห็นด้วยเลยนะคะ บทน้อยแต่มากค่อยๆ เดินกับบทบาทที่โชว์ความสามารถ แล้วก็ยังได้เรียนรู้การแสดงจากบุคคลที่มีประสบการณ์สูงนะคะ อย่างแบบดาราฮอลลีวูดหลายท่านเลยนะคะ ที่ร่วมเล่นในเรื่องนะ ดังนั้นนะคะ มีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ การที่ลิซ่าได้มาแสดงเรื่องนี้นะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าหลายคนเนี่ยเขาก็คาดเดากันหลายอย่างมากเลยนะเอาอย่างที่นักแสดงได้พูดไว้นะคะ ว่าสิ่งที่พวกเราคิดมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยก็ได้ แล้วไม่ไว้นะคะ ก็ยังบอกอีกด้วยนะว่าตอนจบเนี่ยเขาก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าเขาจะแต่งเรื่องนี้ออกมาได้แบบถึงขนาดนี้นะคะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวลิซ่าบ่อยๆค่ะ วันนี้ไปก่อนละกันนะคะบ๊ายบายค่ะ